พี่สวัสดีครับ ไอ้คลิปข้างบนเนี่ย เป็นคลิปที่มาจากช่องผมใน YouTube นะ คือผมเพิ่งลงคลิปได้ไม่ถึง10 ชั่วโมงเลยพี่ก็ดูดผมออกมาแล้วตั้งแต่เช้า คือพี่รู้ไหมคือคลิปเนี้ยกว่าผมจะทำได้เนี่ย6 ชั่วโมงเลยนะ คือมันเป็นข่าวที่ยังไม่มีช่องอื่นเขาทำไง คือมันเป็นข่าวที่มันค่อนข้างแร่และมันหายาก มันมีช่องที่ทำก่อนหน้าผมอยู่2 ช่อง แล้วข้อมูลของเขาอ่ะก็ไม่ได้ลึกเท่าผมนะ คือผมเนี่ยต้องไปหาข่าวมาจากไอ้เว็บไซต์ Khmer Times ต้องไปแปลต้องไปโน่นไปนั่นไปนี่ ไปสืบเสาะหามา คือกว่าจะได้ไอ้ข้อมูลดิบมาสรุป เพื่อมาทำคลิปตรงเนี้ย2 ชั่วโมง แล้วผมก็เอามาสรุปใจความมาตัดต่ออีก มาอัดมาอะไรอีก 4 ชั่วโมง กว่าผมจะทำคลิปนี้เสร็จเนี่ยสรุปแล้วผมทำไป6 ชั่วโมงเลยนะพี่ ผมจำได้เลย ผมนั่งทำตั้งแต่ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะแล้วผมปล่อยคลิปไป ผมน่าจะปล่อยคลิป5 ทุ่มเที่ยงคืนมั้งผมไม่แน่ใจคลิปนี้ คือผมเพิ่งลง YouTube ไปยังไม่ถึง10 ชั่วโมงดีเลย แล้วพี่ก็เล่นดูดคลิปผมมาทั้งดุน คือดูดตั้งแต่ต้นจนจบ คือแค่ถ้าพี่ตัดมาบางช่วงบางตอนแล้วทิ้งลิงก์ให้ไปดูต่อในช่องผมเนี่ย ผมยังโอเคนะครับ คือผมไม่ได้ห่วงคลิปหรืออะไรนะ คือถ้ามันทำฟรีอะแต่ประเด็นคือผมทำคลิปไป ผมก็หวังว่าผมจะได้ตังค์จาก YouTube มาใช้นิดๆหน่อยๆ คือผมก็ไม่มีรายได้ ผมก็คาดหวังว่าจะมีตังค์จาก YouTube มาจุนเจือประทังชีวิต แต่เนี่ยคือพี่เล่นโอ้โหเอาคลิปผมมาทั้งดุ้นแบบเนี้ย ผมก็ว่าอยู่ผมงงมากเลยคือคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ผมคาดหวังมากเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีคนทำมันเนื้อหามันค่อนข้างแปลกมันแรกกว่าคนอื่น ผมก็คิดว่าเอ้ยคลิปนี้คนต้องดูเยอะแน่ๆแต่เอาจริงแล้วคลิปใน YouTube ของผม คลิปเนี่ยคนดูไม่เยอะเลย ผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งผมมาเข้า YouTube นี่แหละเอ้ยมาเข้า TikTok เนี่ย ผมถึงรู้ว่าเฮ้ยมีคนดูดคลิปผมมาลง 4-5 ช่องเลยนะไอ้คลิปนี้เนี่ย คลิปทูตเขมรมาขอให้ไทยสอนภาษาเขมร คือโอ้ผมขออนุญาตกราบขอร้องงามๆเลยพี่ ถ้าคิดจะดูดคลิปจากช่องผมจริงอ่ะรอให้มันถึง 48 ชั่วโมงก่อน ให้ข่าวมันซาก่อนให้คลิปในให้ยอดดูใน YouTube ของผมมันตกผลึกก่อนนะให้ผมมีรายได้บ้าง ค่อยดูดมาไม่ใช่แบบโอ้โหผมเพิ่งลงไปโอ้คือดูดคลิปจาก YouTube มันทำง่ายมากนะแค่ก๊อปลิงก์แล้วไปแปะในเว็บดาวน์โหลด จริงไหมไม่ถึง 5 นาทีก็ดูดออกมาเสร็จแล้วเพราะคลิปนี้มันสั้น 7-8 นาทีเอง แต่กว่าผมจะทำเสร็จอ่ะผมทำตั้ง6 ชั่วโมงเลยนะพี่ ก็รู้ก็เข้าใจว่าอยากแชร์เรื่องราว อะไรที่มันไม่ดีกับเขมรผมก็ ไม่ได้ห่วงตรงนั้นแต่ว่าแบบว่าคือถ้าคลิปนี้ผมทำฟรีอ่ะ พี่ก็เอาไปได้เลยแต่ประเด็นคือคลิปนี้ผมทำแล้วผมมีรายได้จาก YouTube เข้ามาบ้าง แต่ประเด็นคือตอนนี้คือมันไม่ได้เลยแทนที่ผมจะได้เงินมากินข้าวได้เงินกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่สงกรานต์ แต่แบบโอ้โห คือพี่ทำแบบเนี้ย มันหมดกำลังใจที่จะทำคลิปที่มันแล่นะ คือคลิปตามกระแสอ่ะคลิปที่ช่องอื่น เปิดไปช่องไหนก็เจอแต่ข่าวเดียวกันเป็นสิบสิบช่องเนี่ยผมก็ทำได้นะแต่ผมอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างมากกว่าเพราะว่าอะไร แต่พอแบบนี้ผมรู้สึกว่าโอ้ผมโคตรโคตรเสียใจเลยพี่ กราบขอร้องเถอะต่อไปอย่าดูดคลิปผมมาอีก ถ้าคิดจะดูดจริงๆรอมัน48ชั่วโมงก่อนยอดวิวใน YouTube ผมมันตกผลึกก่อน นะครับ หรือว่าถ้าพี่รอไม่ไหวจริงๆอ่ะพี่ทักมาหาผมนะ แล้วพี่ขอซื้อคลิปผมมาเลย โอนตังค์ให้ผมเลยเดี๋ยวผมทำคลิปเป็นลิขสิทธิ์พี่ให้เลยแล้วผมจะไม่เอาลงที่ไหนอีกให้คลิปนั้นเป็นลิขสิทธิ์พี่ไปเลยแล้วพี่ก็ซื้อขาดไปเลย แบบนี้มันจะดีกว่าไหมมันจะยุติธรรมกว่าไหมคือผมนั่งทำหลังขดหลังแข็งตั้ง6ชั่วโมงเนี่ย เปลืองค่าน้ำค่าไฟ อดหลับอดนอนทำเนี่ย แต่พี่ตื่นเช้ามาพี่ก๊อปลิงก์ผมแล้วไปเข้าเว็บดาวน์โหลดไม่ถึง5นาทีแล้วพี่มาอัพโหลดต่อใน TikTok แล้วมาใส่ข้อความนิดๆหน่อยๆสรุปแล้วพี่ทำอ่ะไม่ถึง10นาทีแต่ผมอ่ะนั่งทำ6ชั่วโมง ถ้าเป็นไม่ได้ขอเลยครับครั้งหน้าอย่าโหลดคลิปผมมาอีก ช่องผมยิ่งผู้ติดตามน้อยๆช่องผมเพิ่งผู้ติดตาม 1,600 คนเองนะ ก่อนหน้านี้ผมโดนยูทูบเบอร์ชาวลาวเขาเอาคลิปเอาไอเดียผมไปพากย์เสียงใหม่ อันนั้นคือผมยังพอทนนะเพราะว่าคือเขาก็เอาไปทำใหม่จริงๆของเขาอ่ะเขาแค่ใช้ข้อมูลเราแต่เนี่ยพี่เล่นดูดคลิปมาทั้งดุ้น เหลือแบบตัดช่วงสำคัญเนี่ยคนเข้ามาดูต่อในช่องผมก็ไม่ได้ เล่นดูดมาแบบนี้คือแบบโอ้ผมโคตรเสียกำลังใจเลยนะ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ลบคลิปนี้เถอะครับและต่อไปอย่าทำอีกนะ ขอบคุณมากเลยครับ